ในวันที่คุณหมดพลังนะคะ ครูอยากให้คุณได้ฟังคลิปนี้ค่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณนะคะ ไม่เก่งไม่ดี ครูอยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ หรือคุณทำอะไรก็ตามนะคะ คุณผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ คุณเก่ง คุณสุดยอด คุณเจ๋ง ลองมองย้อนกลับไปสิคะ คุณมีความสำเร็จในชีวิต ให้คุณภาคภูมิใจเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นธุรกิจ เป็นครอบครัว ชีวิตของคุณสุดยอดมากๆแล้วค่ะ ถ้าวันนี้มันหมดพลังนะคะ หรือมันเหนื่อย มันท้อ ไม่รู้จะไปต่อยังไง ครูอยากจะบอกเราว่า มันเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ที่จิตวิญญาณหรือตัวตนภายในของเรา มันกำลังบอกเราว่า คนเก่ง เธออะมันเก่ง มันสุดยอด มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เธอจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆ เธอไม่สามารถที่จะลากที่จะแบกพลังงานลบๆนั้น ไปสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามเป้าหมายตามความฝัน เพราะเธออะมันสุดยอด มันเก่ง มันยอดเยี่ยม เธอมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันถึงเวลาแล้ว ครูแนะนำนะคะ คอร์ส 21 วันนะคะ เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนโชคชะตา ราคาพิเศษนะคะ จาก 30,000 นะ ครูให้